รวมพลังพวท รวมพลังพวท รวมพลังพวท
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะคะ เชิญพี่น้องไปร่วมรับชมรับฟังค่ะ กิจกรรมแพทย์วิถีธรรมนะคะ วันนี้ค่ะว่าพี่น้องเรานะคะไปบำเพ็ญกิจกรรม ที่ฐานต่างๆอะไรกันบ้างนะคะ ที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำและก็ที่ศูนย์ต่างๆค่ะ เชิญไปรับชมรับฟังร่วมกันค่ะ
พึ่งตน เรียบง่าย สไตล์พวท
พร้อมไม่พร้อม สู้ไม่สู้ รวมพลคนใจเพชร รวมพลคนใจเพชร รวมพลคนใจเพชร
เทศกาลรวมพลคนใจเพชร แฟนพันธุ์แท้ ฝึกฝนการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ณ ชุมชนภูผาฟ้าน้ำ ภูผาฟ้าน้ำ ไม่แน่จริงอย่ามา แล้วใครจะมาคิดให้ดีๆก่อนเราค่อยมา ก็เป็นพี่น้อง แพทย์วิถีธรรมทั่วโลกนะก็มาสานพลังกันนะ พี่น้องแพทย์วิถีธรรมทั่วโลกและท่านที่สนใจก็มาสานพลังกัน บำเพ็ญนะ เรียนรู้ฝึกฝน นะการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์นะ นี่สนุกก็เนี่ยโอ้เจอปัญหาอะไร นะใครอยากมีความรู้มากๆเนี่ยมาภูผาฟ้าน้ำ นะโอ้นะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคอะไรอะไรต่างๆในที่นี่เนี่ย สนุกไม่มีที่ไหนสนุกเท่าที่นี่แล้วนะ นะเขาเรียกว่ามีอะไรนะมีโจทย์มีบททดสอบมีบทเรียน มีปัญหาอุปสรรคให้ได้แก้ไขนี่อย่าง เขาเรียกว่าอะไรนะไม่เหงานะ ที่นี่ไม่เหงาเดี๋ยวก็มีเรื่องนั้นเดี๋ยวก็มีเรื่องนี้ <laughs> สนุกสนุกนะ ไม่เหงาไม่เหงาชีวิตมาที่นี่ไม่เหงา นะมีเรื่องให้ทำเยอะนะสนุก นะ โอ้มาอยู่300กว่าท่านอยู่กันนะอยู่ทำกิจกรรมการงานที่ดีงามร่วมกัน โอ้ไม่มีใครติดโควิดเลยโอ้โห มันเป็นไปได้ยังไง นะ และชุมชนเราเป็นชุมชนเดียวนะ เป็นชุมชนเดียวในโลกนะตอนนี้ในประเทศในโลกเราไม่รู้ว่าชุมชนอื่นเขาไม่ติดหรือเปล่าแต่ในประเทศเนี่ยในประเทศทุกชุมชนก็ติดโควิดกันหมดแล้ว ของเราชุมชนเดียวที่ไม่ติดโควิดนะ นะประหลาดดีเหมือนกันนะตั้งแต่อยู่มานะอาจารย์ก็ไม่คิดหรอกว่ามันจะเป็นไปได้นะ ก็ระมัดระวังอยู่แล้วก็ป้องกันกันตามสมควรแต่ว่า เอาบางทีก็เผลอบ้าง ก็เอาระมัดระวังกันตามสมควร ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าโดยภาพรวมที่นี่มันก็โล่งๆนะ ภาพรวมมันก็โล่งแล้วพวกเราก็ดูแลสุขภาพดีมีการตรวจสุขภาพมาก่อนมีการดูแลสุขภาพมีพฤติกรรมที่ดีกันมาก่อน นะมีการคัดกรองกันพอมาเสร็จบางทีมันก็มีเผลอมีอะไรอะไรบ้างก็ไม่มีปัญหาอะไร นะวันจิตอาสาเป็นเดือนจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมเราโอ้รอดได้อาจารย์งึดเลยนะ ไม่น่าเชื่อนะเป็นไปได้ยังไง อยู่กันอย่างผาสุกเลยนะ เนี่ยตลอด15วันนี้ก็อยู่กันอย่างผาสุกเลย นานแล้วนะนี่ไม่ได้มามัดชิงร่วมกันนี่นะ แหม มัดชิงร่วมกันสนุกใช่นะ นะ รู้สึกแต่ละท่านเนี่ยฮึกเหิมฮึกเหิมเลยนะ นะ โอ้2 ปีกว่าเนาะ ไม่ได้มา พบหน้าพบตากันไม่ได้มาอยู่ร่วมกัน2 ปีกว่า โอ้มาอยู่ร่วมกันก็นะ มีความอบอุ่นมีความสุขนะมีการสร้างสรรค์ ที่ดีนะ อาจารย์ว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีเป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะ เป็นสัญญาณเป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะที่เราจะ มาทำสิ่งดีๆร่วมกัน นะจากวันนี้ไปก็แต่ละศูนย์แต่ละเครือข่าย นะก็จะได้สานพลังกัน นะพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์กันแบบเข้มข้นแล้วนะ หลายสิ่งหลายอย่างคลี่คลายแล้ว หลายสิ่งหลายอย่างคลี่คลายแล้วนะแต่ละศูนย์แต่ละที่แต่ละแห่งก็เตรียมตัวนะเตรียมพร้อม นะเตรียมพร้อมที่จะเข็นกงล้อธรรมจักร พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์
เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ค่ะน้ำมนต์ชนกแก้วเกต เป็นจิตอาสาภูผาฟ้าน้ำค่ะ ตอนนี้เรากำลังมาเก็บ ผักอ่อมแซบป่าค่ะอ่อมแซบป่านะคะ ตอนนี้นะคะ แบบเป็นผักที่เกิดขึ้นเอง ผักท้องถิ่นเราไม่ต้องปลูกเลยค่ะ <laughs> อันนี้แล้วก็ทานดีด้วยนะคะ รสชาติเขาจะคล้ายๆผักบุ้งอะค่ะ ลื่นๆ แล้วก็ไม่มีกลิ่นไม่มีรสอะไรเลยทานง่าย เนี่ยค่ะ เราตอนนี้เราก็กำลังฝึกทานตัวนี้อยู่แล้ว เราเห็นถึงพลังที่แบบเขาขึ้นนะคะเนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ เขียวเลยแล้วเกิดเองไม่ต้องปลูกค่ะ ก็ตรงกับที่อาจารย์ท่านดำรินะคะ ก็ให้เรากินผักพื้นบ้าน ผักเกิดเอง ผักปลูกง่าย เปิดผักแข็งแรง เอามากินค่ะ เราก็จะเป็นคนที่อยู่ง่ายกินง่าย แล้วก็ฝึกแบบไม่ ฝึกเป็นคนวันนาเก้านะคะ เราก็มากินผักพื้นบ้านกันนะคะ จะได้มี ร่างกายที่แข็งแรงค่ะ จิตใจที่เข้มแข็งนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ เมื่อกี้ได้บอก
นี่มีผีเสื้อ
แสดงว่าเราไม่มี
เขาจะผสมเกสร
แสดงว่าเราไม่มีจิตที่จะทำร้ายสัตว์
อันนี้
สัตว์ก็เลยแบบ
เราใช้ทำอย่างนี้เลยนะคะ ในการ ตัดยอด
ค่ะนี่ค่ะตัด
ใบของอ่อมแซบป่านะคะน้อง
ค่ะ
นี่ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย ใบเขาใหญ่
ตลอดแนวเลยค่ะ แล้วก็งามมากเลยค่ะ อันนี้เกิดเองนะคะ เราไม่ต้องปลูกเลยค่ะประหยัด
วนาเก้าจริงๆนะแล้วเขามีความต่างไงกับอ่อมแซบปกติเหรอคะ
วันนาเก้าจริง ความต่างเหรอ
ที่
น้องมองว่า
อืม
อ่อมแซบบ้านอ่ะจะมีกลิ่นนี่มากกว่าด้วยนะเพราะลองแล้ว รู้สึกว่ามันไม่มีกลิ่นแล้วทานง่ายอ่ะ แล้วก็ เราก็เพิ่งมาเจอว่าเขาทานได้แล้วเราเห็นเต็มป่าเลยพอดีมีบรรพชนท่านเป็นแม่บ้านท่านมาเล่าอ่ะว่าท่านไปถอนของพ่อบ้านท่านทิ้ง แล้วท่านก็บอกว่าพ่อบ้านบอกไปถอนทิ้งทำไมก็ภรรยาท่านก็บอกว่าอ้าวก็ เป็นวัชเป็นหญ้าไม่ใช่เหรอท่านบอกไม่ใช่นี่คืออาหารท่านอะไรเงี้ยแล้วท่านก็บอกว่าทานดีแล้วเราก็มาลองทานแล้วค่ะเขาจะไม่มีกลิ่นฉุนเลยค่ะทานง่ายแล้วก็
อืม อืม ดูใบ ใหญ่มากเลยนะ
ใช่ค่ะงามมากเลยค่ะใบใหญ่มากนะคะแล้วก็ ตอนนี้กำลัง มองเรามองสังเกตอย่างนี้ค่ะต๊อกเวลาเราจะรับประทานผัก ที่เกิดเองเราจะสังเกตว่าณตอนนี้เวลาเนี้ยอะไรที่มันเกิดขึ้นเองแล้วก็งาม
อือฮึ
แสดงว่าณตอนนั้นอ่ะมันถูกกับ ร่างกายเราเพราะว่าเราต้องสังเคราะห์จากดินน้ำลมไฟแสงสีเสียงใช่ไหมคะ
อือฮึ
แล้วเราก็พืชเขาก็อยู่ใกล้ๆอ่ะเราก็นี่แหละที่บอกว่าก็ตรงที่อาจารย์สอนพระพุทธเจ้าสอนว่า ให้กินผักเราไม่เรียกผักเราเรียกว่าหญ้ากับแก้
จริง
<laughs> ใช่ค่ะ
จริงๆเราจะสังเกตนะคะ จุดเนี้ยที่อ่อมแซบที่กำลังเก็บอยู่นะคะ
ค่ะ
เป็นจุดที่อยู่ข้างทางแล้วก็ริมทานน้ำด้วยนะคะน้อง
ใช่ค่ะใช่มันคือความอุดมสมบูรณ์นะคะดูสิคะเนี่ย
ค่ะ เขาเกิดเองจริงดู
คือเกิดเองอะค่ะ
คือเหมือนเป็นช่อเลยนะคะน้อง
ถูก แล้วแบบ ดูดิคะอ่อนๆเลย
นี่คือมาช้อปปิ้งตลาดสดเลยนะคะ สดจริงๆสวนใช่
<laughs> แล้วเนี่ยไร้สาร ใช่ไร้สารพิษแล้วก็แบบ อุดมสมบูรณ์นะคะมันบ่งบอกถึงความมั่งคั่ง <laughs> ความแบบว่าที่
กุศลออกละห่น
ใช ใช่ค่ะมันเป็นพลังบารมี
ที่นี่คือดอยแพงข้างจริงนะคะ
ใช่ค่ะมี โห
มีทุกอย่างค่ะ
เกิดมาให้เราโดยที่เราก็ไม่ต้องไปเหนื่อยเอาเวลาไปทำกิจกรรมการงานที่มีคุณค่ามีประโยชน์อย่างอื่นค่ะไปปลูกข้าวปลูกถั่วอะไรอย่างนี้ค่ะ
เออได้สภาวะนี้ไหมคะว่าแต่ละอย่างที่เราพบเจอค่อยๆค่อยๆเกิดค่อยๆเกิดให้เป็นลำดับลำดับอย่างเงี้ยค่ะ
มีค่ะ
ใช่
มีสภาวะค่ะ
อืม
เพราะว่าทุกศีลน่ะพอเราเจอหมู่มิตรดีก่อนเนาะข้อแรกเราต้องเจอหมู่มิตรดีเจอสัตบุรุษผู้ที่แบบบอกทางเราพ้นทุกข์ได้อะแล้วพอเรามาปฏิบัติแล้วก็ฝึกฝนตามอะค่ะโดยการเพิ่มอธิศีลน่ะเราเห็นเลยถึง
อืม
ทุกใจทุกกายเรื่องร้ายของเราค่อยๆค่อยๆลดไปเป็นลำดับ
อือฮึ
แล้วสิ่งดีๆเข้ามาคือได้เจอหมู่มิตรดีได้มาฝึกอยู่แบบ อยู่กับสิ่งจำเป็นของชีวิตจริงๆอ่ะไม่ต้องไปเสียเวลากับเรื่องที่มันไร้สาระอะแล้วมันเห็นเลยว่าเราจะเจอสิ่งดี
อือฮึ
มาเป็นเรื่อยๆอ่ะโดยที่เขาจะจัดสรรมาตามธรรมอะค่ะ
อือฮึ
น้องมองว่าอย่างนั้นแล้วเห็นนะ มันเป็นอจินไตยเนาะเราได้พิสูจน์เลยว่าโหอยู่อย่างนี้แหละค่ะอยู่รอด
ค่ะ
อยู่รอดอยู่เย็นเป็นสุขค่ะอยู่รอดปลอดภัย
ที่นี่คือไม่ต้องออกไม่ต้องออกคือไม่ต้องใช้เงินเลยนะคะจุดนี้เราบอกได้เลยนะคะ
ยืนยันได้เอาตัวเองเลยนะคะไม่ต้องใครมาอยู่นี่เข้าปีที่3แล้วเนาะ
ใช่ อือฮึ
ไม่ได้ใช้เงินสักบาทเลย
ต้นปี 63ที่เราใช่ ถ้าไม่มีกิเลสอย่างอื่นนะคะ
ไม่ได้ใช้จริงๆค่ะโดยส่วนตัวไม่ได้ใช้
ใช่ ไม่สมมติว่าอย่างกรณีอย่างยังมี ก็หรือว่าสิ่งจำเป็นเราก็ใช้ในส่วนที่จำเป็นหรือว่า
ค่ะ
จะใช้ในเหตุอันใดเราก็มีบ้างแต่ว่า
อันนั้นมันเป็นเรื่องของที่ไม่ได้เรื่องของอยู่กินการกินการนี้ไม่ได้ใช้
ใช่แต่ โดยทั่วไปเราก็จะกินผัก ในนี้เป็นหลัก
ใช่ค่ะ
แล้วก็พี่น้องที่บำเพ็ญอยู่จุดอื่นด้วยนะคะ
จ้า
เวลานี้ก็คืออะไรนะ
อ่อมแซบ
อ่อมแซบป่านะคะที่กำลัง
ป่า ตอนนี้มีเยอะหลายชนิดค่ะต๊อกแต่อ่อมแซ่บป่าเขากำลังเกิดมาแบบงดงามมากผักกาดนาก็งามค่ะ
อ่า โอ้เมื่อเช้าเจอ
อ่อมแซ่บป่าก็งามดาวดอ่ยก็งามตอนนี้ผักบุ้งก็เริ่มแตก
ใช
<laughs> มันเหมือนเขามาแบบมาเป็นช่วงฤดูที่ตอนนี้มันอุดมสมบูรณ์ฝนตกด้วยค่ะ ที่ตอนนี้กำลังงดงามมากก็อ่อมแซบดาวดอยแล้วก็ผักกาดนาค่ะ
ค่ะเหมือนพอเราเจอปุ๊บแล้วเขาก็จะทวีคูณให้เราเลยนะคะ
ใช่ค่ะจัดสรรมาตามธรรมจริงค่ะ
<chuckles> พอเรารู้จักปุ๊บ ความมากก็มีเพิ่มขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
<chuckles> อันนี้ก็มาเจอแซ่บป่าที่พี่น้องเราเก็บอันนี้จะเก็บถวายสมณะไปที่ลานนาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะฝากไปที่ลานนาค่ะ
ค่ะ
ฝากไปให้ญาติธรรมที่ลานนาส่งค่ะ
ค่ะ เราก็
แบ่งปันค่ะ
เป็นการแบ่งปัน เพราะท่านก็ฝากพืชผักมาเหมือนกันนะคะ
ถูกค่ะวันนี้ท่านก็ ฝากผักบุ้งมาให้ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็
เราก็
มีกล้วย
มี
มีเห็นมีกล้วยมีอะไร
ใช่ค่ะมีผลไม้มีผักมาให้ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เราก็มีผักกาดนากับ อ่อมแซ่บป่านี่ค่ะ
ค่ะ
ฝากไป
ดูสิคะ
แบ่งไป
ดูดงแอมแซบป่านะคะ เขาเป็นช่อๆเลยนะคะ ง่ายมากไม่ต้องเด็ดทีละใบเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ต้องอนุโมทนาท่าน <laughs> อนุโมทนากับน้องนะคะ ที่รับภารกิจนี้ค่ะ
สาธุค่ะเจริญธรรมค่ะเดินไปนะยิ่งตรงโน้นนะโหมีเป็นดง
สาธุค่ะ ใช่ไหม
งามมากยิ่งข้างทางนะยิ่งอะต๊อกไปทางแปลงนานะ
นี่ พามาพาน้องพามาเดินมาดู
เนี่ยมันตลอดสายเลยเห็นไหม
นี่ตลาดออมแซบนะคะ ตลาดออมแซบ
ใช่ค่ะ
วันนี้ตลาดออมแซบเปิดนะคะ
มีเยอะมากค่ะเดี๋ยว ไปตรงไหนก็มีค่ะทุกที่เลย
ค่ะ คือจริงๆแล้วอ่ะ หลังๆอ่ะ ป๊อก็เดินนะคะ เดินอย่างเงี้ย แล้วถ้าไม่เร่งรีบหรืออะไรอ่ะ
ค่ะ
เด็ดดาวดอยกับผักกาดนาไปได้เป็นถุงเลยนะคะ
โอ้โหนะเห็นไหมคะ
ตลอดทางของเราเนี่ยแหละค่ะ
นี่แค่เราเดินแบบธรรมดาธรรมดา
เดินเดินปกติไม่คิดจะเก็บก็ต้องเจอ <laughs> คือถ้ามีจิตอยากกินปุ๊บอ่ะสามารถเด็ดได้เลยนะคะน้อง
ใช่ค่ะเดี๋ยว เยอะมากตรงหย่อมนั้นก็เยอะค่ะ
นี่ นี่ก็คืออ่อมแซบเอ๊ะอะไรนะอ่อมแซบป่าเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
และที่สำคัญช่วงนี้มีหน่อไม้ด้วยนะคะ น้องตามกอไผ่ของเรา
เมื่อวานเพิ่งไปเอามาต้มหม้อเลยค่ะ
ค่ะ แล้วรสชาติหวานมากเลยนะคะ
อ๋อใช่ค่ะ
นี่กระดง
ใช่
สังเกตเห็นใบเขาจะใหญ่ใหญ่กว่าปกติ อันนี้สีแดงๆนี่ผักกาด
ไหนคะ
นี่
เนี่ยอันเนี้ยค่ะดอกผักกาดนา
ค่ะ ผักกาดนะเมื่อกี้อาการได้มา ช่อบลาช่อใหญ่มากค่ะ
ค่ะใช่ค่ะตรงมีสีนะคะ
ใช่
งามมากเลยตอนนี้
คือความอุดมสมบูรณ์ของเรานะคะ ที่นี่
ใช่
เราไม่กลัวอดเลยค่ะ
นั่น
เพราะอาจารย์บอกว่า เราจะเป็นแบบไหนนะคะน้อง
เราฮะ
ถ้าเราไม่อดเราจะตาย
เราจะตายค่ะเราจะไม่ตายเพราะอดค่ะแต่จะตายเพราะไม่อดนะคะ
ค่ะ
เพราะเราต้องประมาณในการบริโภคค่ะ
นี่คือความอุดมสมบูรณ์โดยธรรมชาตินะคะ
เกิดขึ้นเองค่ะต้องดูดิ
ค่ะ ในแดนพุทธะนะคะ
เขียวเขียว
ที่เราได้รับความเมตตาจากพ่อครูสมณะโพธิรักษ์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้น้องพานำทัวร์ สวน ป่าอ่อมแซสวนอ่อมแซบป่านะคะ
นี่ธรรมชาติปลูกเดี๋ยวตอนนี้เขา
อาจารย์จะเริ่มโปรโมทหลังจากอย่างอื่นมา
โอ้ แต่มันเยอะจริงอะต้องลองเดินไปตามข้างทางเถอะ
แล้วอะไรรู้ป่ะน้อง คือเขาเด็ดง่ายอ่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนเป็นยอดของเขาเลยนะคะ
ใช่แล้วก็เก็บเลยไม่ได้เก็บเป็นใบ
ยอดหนึ่งก็มีแบบหลายใบอะค่ะ
ใช่ค่ะใช่
นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ
เขาเกิดให้เองจริง
นี่คือกุศลที่เรามีกันนะคะ <laughs> เรื่องอาหารค่ะน้อง โดยเฉพาะ
ยิ่งให้ยิ่งได้
เอาอีกแล้ว โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่อาหารกำลังเริ่มขาดแคลนทั่วโลกนะคะ แต่เราเป็นไงอ่ะ เราอุดมสมบูรณ์
ของเราเหลือกินเหลือใช้อ่ะเหลือแจกเลยค่ะเนี่ย
เราไม่ต้องสร้างเองธรรมชาติสร้างให้นะคะ
ถูกค่ะ
คือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราได้รับคือธรรมชาติสร้างให้ เพียงแต่เราจะรับสิ่งนี้จากธรรมชาติไหมอะค่ะ
ปรับค่ะเราต้องอยู่กับธรรมชาติแล้ว
<laughs> เราต้อง ใช่
ก็อาศัยนี่นะคะธรรมชาติเนี่ยค่ะ
แต่จริงๆแล้วอ่ะก็จะเป็นไปตามเวลานะคะ
ใช่
จากไม่ได้ก็จะเริ่มได้บ้างได้บ้าง แล้วก็จะได้มากขึ้น
เมื่อ ใช่ ค่ะมันต้องรอ คือพอถึงรอบนะคะเราจะได้อาศัยสิ่งนั้น
ก็จะได้เองใช่ค่ะ
จริงค่ะตามธรรมจริงเลยค่ะ
ค่ะ ใครได้อยู่แล้วก็จะได้มากขึ้นนะคะ
ถูกค่ะ
ค่ะ อันนี้
สั่ง
พี่น้องเราก็มีสุขภาพแข็งแรงจริงๆนะคะ ผักสดผักวันนาเก้า อันนี้พี่น้องเราเก็บมาเก็บไกลมากเลยนะคะมาถึงแจ่มใสแล้วค่ะ
ยา คือมหาสมบัติของกสิกร
หญ้าปุ๋ยดี ปุ๋ยฟรี ปุ๋ยตลอดกาลค่ะ
หญ้าปุ๋ยดี ปุ๋ยฟรีค่ะ
ปุ๋ยดี ปุ๋ยฟรีคือหญ้า
ปุ๋ยดี ปุ๋ยฟรีคือหญ้า
ปุ๋ยดีปุ๋ยฟรีตลอดกาลเย้
เริ่มต้น เรียบง่าย สไตล์พวธ กสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตผาสุก
คนฉลาดสร้างอาหาร คนชั่วช้าสามัญสร้างอาวุธ